ส่วนตัวนะครับ แต่ในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยที่พูดถึงความปลอดภัยมั่นคงเนี่ยมันจะมีในเรื่องของอุปกรณ์ ก็คือสมัย
เลิกเรียนนะคะ เราจะไป
ไหนกันบ้างไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเดินไปหาที่เที่ยวกัน แต่ว่าเราต้องไปเติมพลังกันก่อนนะคะ ต้องไปกินข้าวกันก่อนค่ะ
แต่กูต้องกลับไปห้องมีคนรออยู่ห้อง
โอ้ย อันนี้ซีนี้มาจากไหนคะเนี่ย โอ้ย ตัดออก อันนี้ผัดไทยร้านประจำของกลุ่มเรานะคะ ป้าสวัสดีค่ะ บอกค่ะ จะกินอะไรคะเมนู
กะเพราหมูกรอบ
อันนี้เมนูที่ชอบสั่งคืออะไรคะ
ชาไทยค่ะ
เป็นไง delicious ไหม
อร่อยมากแล้วก็แบบถูก ช่วยด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเราถึงท่าเรือไอคอนแล้วนะคะ เราข้ามมาจากฝั่ง นี่ค่ะไอคอนเคยเห็นหรือเปล่า
วิชานี้เรียนเป็นยังไงบ้างยากไหมคะวิชาอะไร
วันนี้เรียนความเป็นพลเมืองนะคะทุกคน คือมันจะเป็นแบบว่าอาจารย์เขาก็จะแบบ มาบรรยายแล้วก็จะให้เรา สรุปเรื่องที่เขาสอนนะคะ แล้วก็ผลัดกัน present มันจะมีฝั่งตรงข้ามไอคอนก็คือ ICS มันจะเป็นแบบ
ที่ที่เหมาะกับเรา
ที่ที่เหมาะกับเราแบบศูนย์อาหารขายของกินอะไรอย่างงี้
ราคาย่อมเยาแต่ต้องได้
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ โลตัส
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
บ๊ายบายคลิปเรายังไม่จบนะ
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่วง Q&A
พวกเรามาจากคณะวิทยาการจัดการ สาขาการตลาดมหาวิทยาลัยศิลปากรบางรัก เขตบางรักนะคะ ก็คือพวกเรามาจากแต่ละรอบของแต่ละรอบในการเข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัยนี้ ของตัวด้านะคะ มาจากรอบหนึ่งเบนมาจากรอบหนึ่ง
เฟซมาจากรอบสองค่ะ
แล้วก็ไอเดียมาจากรอบ3ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่ใส่ไปจะเป็นเกี่ยวกับการบริหาร คนมากกว่า ซึ่งพอร์ตหลักๆที่ใส่ที่เป็นผลงานที่ดูจะดีที่สุดก็น่าจะเป็นการบริหารคนในการเป็นผู้กำกับละครห้องใน2 ปีก็ได้น่าจะเป็นอันนี้มากกว่า
ถ้าเป็นการบริหารก็จะเป็น สภานักเรียนที่ได้ทำกิจกรรมต่างๆ แล้วก็จัดงานต่างๆ คอยดูแลทุกคนในโรงเรียนหรือว่าปัญหาต่างๆในโรงเรียน ส่วนถ้าเป็นพวกกิจกรรมเสริมก็เป็นพวกการที่เราไปหากิจกรรมในออนไลน์ก็ได้ แล้วก็ไปในสถานที่จริงก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราอาจจะแปะพอร์ตลิงก์ใต้คลิป อาจจะไปดูกันได้นะคะ ลิงก์ใต้คลิป
ตอนนี้เขาจะถามว่า ถ้าเรียนเสาร์อาทิตย์เอาไหวไหม แต่พอเขาเรียนจริงๆมันก็ไม่ได้มีเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ถามว่าถ้าจบไปอยากทำอะไร นี่ตอบว่าธุรกิจส่วนตัว เขาก็เลยถามต่อว่า ถ้าเกิดทำธุรกิจส่วนตัว จะทำยังไงให้คนอะ แบบซื้อของของเรา ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
รอบสองที่เราเข้ามานะคะ ไม่มี port ไม่มีสัมภาษณ์ใช้เป็นคะแนน TGAT 100%เลยค่ะ
ใช้คะแนน GAT กับ A level ค่ะ จะมี 2 โครงการ โครงการแรกจะใช้คะแนน A level แล้วก็โครงการที่ 2 จะเป็นใช้โครงการที่ใช้คะแนน GAT ก็เลือกได้เลยค่ะว่าจะเอาว่าเราถนัด A level หรือถนัด GAT มากกว่ากัน
ของรอบหนึ่งเอาขั้นต่ำประมาณ 2.75 ส่วนใหญ่จะเอาพอร์ตกับสัมภาษณ์เป็นหลักคะแนนเกรดอะไรไม่ค่อยจะเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่
รอบสองคือไม่มีคะแนนเกรดเลยที่จะพิจารณาว่าจะติดหรือว่าจะไม่ติดก็คือ จะดูเป็นคะแนน GAT ที่เราเลือกยื่น 100%ค่ะ
รอบ 3 เหมือนกับรอบ 2 เลยค่ะ คือจะดูที่คะแนน GAT กับ A level คือคะแนนถึงไหมได้เข้าหรือเปล่า
คือคิดว่า ก่อนเข้าคิดว่ามันน่าจะเหงา เพราะว่ามันเป็นตึกแบบตึกเดียว คิดว่าคนน่าจะน้อยแล้วก็เหงาคงแบบไม่มีอะไรเยอะ แต่พอเข้าจริงๆอ่ะมันไม่เหงาเลยทุกครั้งที่ไปมอแบบสนุก อาจจะเป็นเพราะว่าแบบมีเพื่อนด้วยมั้ง มันก็เลยแบบ สนุก แล้วก็แบบคิดว่ามันอาจจะเรียนยาก แต่พอเอาเข้าจริงมันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถเราค่ะนั้น
สำหรับนี่คิดว่าศิลปากรบางรักมอใหญ่แน่เลยแบบอุ้ยมอใหญ่แบบมสวอะไรอย่างนี้ แต่พอเข้าไปมันก็ไม่ได้ใหญ่มาก เพราะว่ามันเหมือนเราไปเรียนอยู่ในไปรษณีย์กลางในตึกแคทอะไรอย่างเงี้ย แต่ความที่มันไม่ใหญ่แต่มันกลับกลายว่า เราก็ได้อยู่กับเพื่อนกลุ่มของเราเยอะ แต่ว่าเราจะไม่ได้มี แบบเราก็จะไม่รู้จักกับเพื่อนคนอื่นมากอะไรเงี้ย ก็โอเคนะแบบคิดว่าแบบก็คิดว่าเลือกถูกที่เลือกที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
โอเค
บางรักใช่ไหมว่าเป็นเขตเล็กๆก็แล้วก็รู้สึกว่าแบบว่าเอ้ยเราจะมีเพื่อนหรือเปล่าคือแบบอุ้ยเราไม่มีเพื่อนแน่เลยคือแบบว่าอาจจะแบบมีสักคนสองคนแต่ว่าอย่างน้อยเราก็มีเพื่อน <laughs> สังคมไม่ได้แบบตอนแรกรู้สึกว่าสังคมน่ากลัวแน่เลยแบบสังคมคนเมืองคือเราเป็นเด็กต่างจังหวัดใช่ไหมก็ต้องเป็นแบบว่าแบบว้าวเลิศๆแต่ว่าเราก็เจอเพื่อนที่แบบว่าเออเคมีเราเข้ากันเราลงตัวมันก็แบบเออหิวใจ
อืม ตอนแรกคิดว่าเรียนบางรัก อุ๊ยเราจะเข้ากับเพื่อนได้หรือเปล่าแบบเพื่อนอาจจะต้องแบบมาจากหลายที่มากมาวันแรกเราก็รู้สึกว่า เราไม่มีเพื่อนแน่เลยแต่ว่าเราก็มีคนนี้ <laughs> ซึ่งพาเราไปรวมกับทุกคนที่เราแบบโอเคทุกวันนี้เราก็เป็นเพื่อนกลุ่มใหญ่ก็รู้สึกว่าคิดไม่ผิดที่แบบมาเป็นเพื่อนกับพวกนี้เลย
พวกนี้
พวกนี้
เกาหลี
พวกนี้
คือเราเจอกันวันแรกหมดเลยนะคะทุกคน
เราเจอกันวันแรกแล้วก็เป็นเพื่อนกันจนวันนี้
ถูก
แล้วก็ต้องเป็นเพื่อนต่อไปเพราะไม่มีเพื่อนแล้ว
ไม่มีใครแล้ว
แล้ว
ค่าเทอมแพงแบบ
แพง
แพง
ก็
แพงเพราะ
จริง
แพงแพงเลยอ่ะ
ว่า เป็นภาคพิเศษส่วนใหญ่ภาคพิเศษมันจะแพงกว่าอยู่แล้วของพวกเราประมาณ30,000ประมาณนั้น30,000
10,500ประมาณนั้น
ๆใช่ถ้ารวม
ประมาณนั้น ถ้ารวมทุกอย่าง
30,000ลบบวกอยู่1,000อะประมาณนั้น
ใช่รวมทุกอย่าง
อืมใช่
ก็ที่นี่พูดไปว่าเรียนตึกไปรษณีย์กลางบางรักก็คือมันจะมีพื้นที่ของมออยู่ในตึกไปรษณีย์กลางบางรักแล้วก็ในที่ตึกแคทก็จะมีพื้นที่ของมอเหมือนกันจะเรียนสองที่สลับกันดูว่าแบบ วิชาไหนได้เรียนที่ไหนอะไรอย่างนี้
ใช่
เยอะ
ใช่เยอะนะ
ก็ใช้ได้อยู่
เราต้องสอบสเต็ป
สอบ STEP เพื่อวัดระดับความรู้เพื่อเอาไปใช้เรียน
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
ในวิชาใช้ STEP คือสอบภาษาอังกฤษแล้วก็
อืม
ถ้าผ่าน B2 ใช่ไหม
B2
ถ้าผ่าน B2 ก็คือจะไม่ต้องเรียนก็คือถ้าใครที่เก่งอังกฤษก็จะไม่ต้องเรียนอันนั้นเลยก็คือมันแบบ
เรียน
ใช่
คนที่มีความรู้อยู่แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องเรียนก็ได้
มีแบบเขาเรียกอะไรนะเขาไปสอบก่อน
อืม
ที่มันเป็นภาษาอังกฤษพวกอะไรนะ
IELTS
เอออะไรอะไรอย่างนั้น
อ่า ถ้าใช้คะแนนอัน
IELTS CU Tech
ใช่ถ้าเกิดเขาแบบโอเคมีคะแนนแบบดีเขาก็ไป
นั้นก็ได้
ยื่นแล้ว
ยื่นเขาก็จะไม่ต้อง
ยื่นได้เลยไม่ต้องสอบ
ก็ไม่ต้องเรียน
เรียนไม่ต้องสอบอะไร
บัญช
บัญชี
ี
เศรษฐ
เศรษฐ
เศรษฐศ
ศาสตร์
ศาสตร์
าสตร์การตลาด
ถ้า
แต่ว่านี่ว่าสองวิชาแรกอ่ะควรจะแบบตั้งใจ
อืม
เยอะ
เรียนมากๆเพราะว่าเหมือนมันเป็นแบบ
จำ
เออเหมือนมันเป็นตัววัดเหมือนกันนะถ้าเราผ่านเทอมแรกไปได้อะเทอมสองเราก็รู้สึกว่าแบบไม่ได้กดดันแล้วอะไรเงี้ย
เรา
เราต้อง
แบบไม่ต้องห่วงถ้าไม่เข้าใจมันจะมีคลิปย้อนให้เราเราก็จะมี
ของเราโชคดี
โอ้ใช่มันดีตรงเนี้
เพื่อนที่
ที่
ยมันดีตรงนี้จริง
มีติวให้ของปีพวกเรามีเพื่อนติวให้แล้วก็แบบบางทีเพื่อนอาจจะทำสรุปขายก็แล้วแบบแล้วแต่ว่าแต่ละปีนั้นๆเรา
โชคดีที่มี อืม มันจะเป็นยังไงอ่ะเพื่อนจะ
มันจะเป็นยังไงก็ลองปรับดู
แล้วก็มีรุ่นพี่ติวให้ด้วย
ใช่มีรุ่นพี่
ใช่มีรุ่นพี่ติวให้
รุ่นพี่ปีสองเนี่ยมาติวให้
แบบขายคอร์สอะไรเงี้ยจากที่เขาทำมาแล้ว
ขอบคุณนะคะพี่ ก็ได้หลายอย่างนะคะทุกคนเป็นนักการตลาดทำธุรกิจอะไรอย่างนี้
นักวิเคราะห์การตลาด
อืม ส่วนใหญ่บริษัทเดี๋ยวนี้ก็ต้องมีแผนกการตลาดไว้เยอะมาก
ก็ต้องมี
ใช่
ในช่วงปีล่าสุดที่เราเลิกเรียนกันอะการตลาดแบบมาแรงมากถ้าแบบ
อืมอืม
บริษัทไหนการตลาดดีก็คือเหมือนยอดของเขาก็จะแบบสูงไปเลยอะแล้ว
ว่า
นะอาจารย์
อาจารย์ค่อนข้างดี
อาจารย์ใจด
ใจดี
นะ
ี
มาก
ใจดี
ซึ่งคนที่ใจดีที่แบบที่เรารู้สึกว่าเราอยากเรียนด้วยมากที่สุดคือ
อาจารย์
อาจารย์
อาจารย์กุ๊กไก่ซึ่งคือ
อาจารย์กุ๊กไก่สอนบัญชี
สอนบัญชีอาจารย์กุ๊กไก่นะคะ
สนุก
สนุกมากแล้วก็เรียนเพลิน
ตอนแรกคิดว่าแบบเขาสอนวิชาเครียดเขาน่าจะเป็นคนนิ่งๆอะไรแบบ
คนนิ่งๆ
เออ
แบบไม่ค่อยคุยกับเด็กอะไรอย่างเงี้ย
แต่คือ enjoy มาก enjoy แบบคือเป็น ครูแบบเป็นอาจารย์ที่ใจดีเลยอะแบบเรียนแล้วแบบสอนดีด้วยเขาต้องแบบโอ๊ยปวดหัวโอ๊ยปวดหัวแต่อันนี้เป็นบัญชีที่ไม่น่าเบื่อเพราะว่าครูสอนดีก็ครูก็มีผลกับการ
อืมสอนดีด้วย ชีสอน อืมอืม
เอาจริงทุกวิชาเขาก็น่ารักกัน
เรียนเหมือนกันนะเออ
เออถูก
หมดเลยนะ
คือทุกวิชาเหมือนแบบเขาใส่ใจการสอนมากแบบมีคลิปตลอดแบบให้เราเรียนรอย้อนหลัง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ถ้าใครมีคำถามสงสัยเพิ่มเติมสามารถ ทักมาหาพวกเราเดี๋ยวพวกเราจะแปะ contact ไว้ใต้คลิปนะคะสามารถทักกันมาได้หรือว่าเม้นต์กัน
หรือว่าเม้นตอบก็ได้นะ
เม้นเม้นมาก็ได้
มาก็ได้เดี๋ยว พวกเราจะช่วยกัน ไว้เจอกันนะคะ
เจอกันที่มอนะคะทุก
เจอกันที่มอนะค
เข้ามากัน
คน
ะ
เยอะๆนะ
เข้ามาเป็นรุ่นน้องกันนะคะ